รีวิวเครื่องซักผ้า Toshiba ที่ซื้อมาจาก Lazada นะคะทุกคน EP 2 เห็นทุกคนเข้ามาดูตอนนี้เราใช้มากี่เดือนนะต้องย้อนกลับไปดูคลิปเก่า เราว่าของเราอะที่ได้มาเราว่าโอเคเลยนะคะ สภาพยังใช้งานได้ดีแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร และอีกอย่างเราซักเสื้อผ้าแบบ คือไม่ได้แบบใส่เยอะอะค่ะ ใส่พอดีเหมาะสมกับเครื่องซักผ้า ให้แรงเขาสามารถปั่นไหวแค่นั้นเลยค่ะ มันก็อยู่กับเรานาน ก็มาดูกันว่าเราจะใช้งานไปได้อีกนานเท่าไหร่เนาะ ยังไงก็นี่เรากำลังซักผ้าอยู่นะคะ นี่เขากำลังเอาน้ำออก ตอนนี้เครื่องกำลังปั่นแห้งนะคะ ขอให้อยู่กันไปนานๆ ใช้งานได้ดีตลอดไปนะ ก็มาอัปเดตให้ดูเนาะ ว่ายังสภาพเดิมแล้วก็ใช้งานได้ดีค่ะ ถือว่าคุ้มค่ากับที่ซื้อมาใช้ค่ะ ซักผ้าเสร็จแล้วค่ะ ดูสิ ก็ประมาณนี้นะคะ ซักผ้าก็แห้งอยู่ ก็ลองตัดสินใจเลือกซื้อดูนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรอัปเดต เราจะมารีวิวให้ดูอีกที แล้วก็ถ้ามีตรงไหนสงสัยอยากถามก็ถามเข้ามาได้เลยนะคะ